สิลง
โอ้ยเอาคนมาอย่างเดียวเรื่องของเรื่องเลย
<laughs> กูได้กากูจังสิลง <laughs>
ชาติกามาอย่างเดียวของเรื่อง
มากซื้อกามเพิ่นว่ามัดละหาอันอันลกเอาเองมัดละหาบาทได้บ่สั่นพี่น้องกันนี่แล้วเฮาก็ได้ <laughs> เฮาก็สิใส่คำศัพท์ว่าพี่น้องกันนี่ล่ะมัดละหา
บ้านละหาดกเอง เอาแต่แต่สิบ่ได้อยู่บ่ แต่แต่สิบ่ได้อยู่บ่
ลกเอาเอง
ฮะ
ฮะ
แต่สิบ่ได้อยู่บ่
แต่แล้วเพิ่นบ่ทันว่าจังไดจะเพิ่นสิให้บ่ให้จักสิมีบ่มีกานะ
เออ
มาเมืองดัง
มันขาวปุ๊บเลยมันมันบ่เป็นสีดินคือจังสี
เดี๋ยวนี้หน้าเซาเฮาซ้ำนี่เลยเฮ้ย นี่ หน้าเซาเฮาเดี๋ยวนี้เฮาเปลงน้ำน้ำซ้ำนี่
เออ
บนทั้งบนเป็นดินได้
เออ ซื้อสปอนเซอร์นี่มาอยู่บ่จะมาบ่ขอทุกจอด อันนี้กิน
<laughs>
ยัดยัด โอ้เนี่ยไม่บอกอย่างนี้
มันนอนน้ำน้ำ
สามมัดเด้อเอาไปสามมัด
เอาไปหารถนะ
บ่เจ้าหน้าไปลงหาแต่ว่าอยู่หามันขาด